เสียงฝนเทลงมาอย่างไม่หยุดหย่อนตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเที่ยงคืนละอองเย็นชื้นซึมผ่านช่องไม้เก่าที่ผุกร่อนมินนั่งอยู่บนเสื่อผืนบางในห้องเล็กๆที่แทบไม่มีแสงไฟส่องถึงแขนทั้งสองโอบลูกน้อยไว้แน่นเด็กน้อยหลับพริ้มเสียงหายใจเบาๆที่แผ่วในอกของลูกคือสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจของเธอยังเต้นอยู่ต่อความเหนื่อยล้าจากการคลอดยังไม่ทันจางร่างกายเธอยังอ่อนแรงแต่สิ่งที่หนักกว่านั้นคือความเจ็บในใจที่ไม่มีคำใดอธิบายได้เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากนอกบ้านทำให้มินสะดุ้งเธอรู้ดีว่าใครกำลังกลับมา เสียงนั้นเธอจำได้แม่นแม้จะพยายามไม่อยากได้ยินมันอีกรถกระบะคันเก่าของเดชสามีของเธอที่ขับออกไปตั้งแต่ช่วงเย็นตอนแรกเธอคิดว่าเขาออกไปซื้อของหรือทำธุระ แต่เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงก็ยังไม่กลับมินพยายามกล่อมลูกให้หลับทั้งที่ในใจเริ่มร้อนรนความไม่แน่ใจกลายเป็นความกลัวเสียงประตูไม้หน้าบ้านถูกเปิดออกอย่างแรงจนกระจกที่บานข้างๆสั่นสะเทือนเธอเธอเปิดไฟหน่อยสิมืดจะตายเสียงผู้หญิงแปลกหน้าดังขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะคิกคักเดชเดินเข้ามาในบ้านอย่างไม่รู้สึกผิดเขาไม่เหลียวมองภรรยาที่เพิ่งคลอดลูกได้สามวันเขาแค่ถอดรองเท้าโยนไว้ข้างประตู แล้วหันไปพูดกับผู้หญิงคนนั้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนที่มินไม่เคยได้รับอีกเลยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี่มินเมียฉันเขาพูดพลางชี้มาที่เธอที่นั่งกอดลูกอยู่บนพื้นแล้วนี่แนนแฟนใหม่ ฉันเธอจะมาอยู่ด้วยกันช่วงนี้นะอย่าทำหน้าแบบนั้นสิมันแค่ชั่วคราวคำว่าแฟนใหม่เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจมินเงยหน้ามองเขาทั้งน้ำตาแต่อีกฝ่ายกลับมองเธอด้วยแววตาเย็นชาเดชเคยเป็นคนอบอุ่นเคยเป็นผู้ชายที่เธอเชื่อว่าจะปกป้องเธอกับลูกแต่วันนี้เขากลับพูดออกมาอย่างไม่สะทกสะท้านเหมือนคนแปลกหน้าแนนเดินสำรวจบ้านด้วยสีหน้าไม่พอใจโหบ้านเก่าจังเลยนะคะพี่เดชมินคะเธออยู่ได้ยังไงเนี่ยคำพูดนั้นเต็มไปด้วยการเหยียดหยามมินไม่ตอบเธอแค่ก้มลงมองลูกน้ำตาไหลเปื้อนแก้มลูกน้อยดิ้นเบาๆเหมือนรับรู้ถึงความเศร้าของแม่แนนหัวเราะเบาๆแล้วพูดต่อพี่คะห้องนอนมีแค่ห้องเดียวเหรอคะงั้นคืนนี้หนูต้องนอนกับพี่ในห้องนั้นแน่เลยเสียงหัวเราะของเธอดังลอดออกมาจากลำคอเหมือนมีดเฉือนใจ เดชไม่พูดอะไรเขาเดินเข้าไปหยิบเสื้อผ้าในตู้ของมินออกโยนไว้บนพื้นเอาออกไปไว้ห้องครัวก่อนเดี๋ยวฉันจะจัดห้องใหม่เขาพูดอย่างรำคาญเหมือนคนที่กำลังจัดบ้านให้หญิงสาวอีกคนมาอยู่แทนที่ภรรยามินอ้าปากจะพูดแต่ไม่มีเสียงใดออกมามีเพียงน้ำตาที่ไหลพรากเธอไม่รู้ว่าความกลัวหรือความเสียใจที่มากกว่ากันเมื่อแนนเดินเข้าห้องนอนปิดประตูเสียงดังเดชหันกลับมามองมินอย่าทำหน้าแบบนั้นฉันเบื่อความจนเบื่อบ้านหลังนี้เบื่อชีวิตแบบนี้ เธอเข้าใจไหมฉันต้องการเริ่มต้นใหม่ คำพูดแต่ละคำแทงลึกเข้าไปในใจมินพูดไม่ได้สักคำเธอได้แต่กอดลูกแน่นพยายามกลั้นเสียงสะอื้นไม่ให้ลูกตื่นฝนเริ่มตกหนักขึ้นอีกครั้งลมพัดแรงจนหน้าต่างกระแทกผนังดังปังมินนั่งนิ่งอยู่ในความมืดเสียงครวญของลูกเบาๆดังขึ้นในอ้อมแขนเธอรีบกล่อมทั้งน้ำตาที่ไหลไม่หยุด และมือที่สั่นระริกตอนนั้นเองในหัวของเธอเริ่มมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาความคิดที่น่ากลัวแต่ก็เป็นทางเดียวที่เธอจะปกป้องลูกได้เธอมองไปรอบๆบ้านหลังเล็กที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พักใจที่ซึ่งเธอเคยหัวเราะกับเดชในวันที่ทั้งคู่ไม่มีอะไรเลยเธอเคยเชื่อว่ารักแท้จะชนะทุกอย่างแต่ตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงความเงียบและเสียงร้องของหัวใจที่แตกสลายมินค่อยๆลุกขึ้นทั้งที่ขายังอ่อนแรงหลังคลอดเธอเก็บเสื้อผ้าเด็กเพียงไม่กี่ชิ้นผ้าห่มบางๆและขวดนมที่เตรียมไว้สำหรับคืนนี้เธอหันไปมองประตูห้องนอนที่ปิดสนิทเสียงหัวเราะเบาๆของแนนยังลอดออกมาเป็นระยะเดชไม่แม้ แต่จะถามว่าลูกกินนม หรือยังเขาคงลืมไปแล้วว่ามีลูกอยู่ในบ้านหลังนี้ เธออุ้มลูกไว้แนบอกแล้ว เดินออกจากบ้านอย่างเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้เสียงฝนซัดใส่ร่างเธอทันทีที่ก้าวพ้นประตูความหนาวกัดเข้ากระดูก แต่เธอไม่หยุดเธอเดินเท้าเปล่าฝ่าฝนไปตามถนนลูกรังมืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากบ้านไกลๆที่ส่องให้เห็นทางข้างหน้า มินไม่รู้จะไปที่ไหนเธอไม่มีญาติพี่น้องพ่อแม่เสียไปตั้งแต่ยังสาวเดชคือคนเดียวที่เธอเคยมีแต่ตอนนี้ เขาไม่ใช่อีกแล้วทุกก้าวที่เดินเหมือนเหยียบลงบนหนามความเจ็บแสบแล่นไปทั่วฝ่าเท้า แต่เธอไม่สนใจเธอมีเพียงเป้าหมายเดียวคือหนีออกจากที่นั่นให้ไกลที่สุด เสียงฟ้าร้องดังสนั่นลูกน้อยสะดุ้งร้องให้มินรีบโยกตัวเบาๆกล่อมลูกกลางสายฝน ไม่เป็นไรลูกแม่อยู่นี่นะ น้ำเสียงของเธอสั่น แต่เต็มไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดแสงจากฟ้าผ่าชั่วขณะหนึ่งทำให้เธอเห็นเงาของตัวเองในกระจกหน้าร้านเก่า ริมทางผมเผ้ายุ่งเหยิงเสื้อผ้าเปียกแนบตัวหน้าซีดเหมือนคนที่ไม่มีชีวิต แต่ในอ้อมแขนนั้นมีสิ่งเล็กๆที่เป็นเหตุผลให้เธอยังยืนอยู่ มินเดินไปจนถึงศาลาริมทางเก่าๆ เธอหลบเข้าไปนั่งพักหายใจหอบเหนื่อย ทั้งจากความหนาว และความอ่อนแรงเธอเอาผ้าห่มผืนบางคลุมลูกไว้พยายามกอดให้ความอบอุ่น เราจะไม่กลับไปที่นั่นอีกนะลูกไม่ว่า เขาจะพูดว่ายังไง เธอพูดกับตัวเองเบาๆ ในหัวของเธอมีแต่ภาพในอดีตย้อนกลับมาวันที่เดชยังยิ้มให้เธอวันที่ทั้งคู่ช่วยกันสร้างบ้านนี้ จากไม้เก่าวันที่เขาบอกว่า ไม่ว่าจะจนแค่ไหนจะไม่ปล่อยมือกันตอนนั้นเธอ เชื่ออย่างสุดใจ แต่วันนี้เขากลับเป็นคนพาผู้หญิงอีกคนเข้าบ้านโดยไม่แม้แต่จะมองหน้าลูกตัวเอง เสียงฝนยังคงตกไม่หยุดเธอมองถนนที่ทอดยาวไปข้างหน้าแสงไฟจากรถคันหนึ่งสาดเข้ามาใกล้ เธอรีบหันหลังหลบเพราะกลัวว่าจะเป็นคนของเดชแต่รถคันนั้นขับเลยไปเธอถอนหายใจยาวหัวใจ เต้นแรงความกลัวความเหนื่อยความสิ้นหวังประดังเข้ามาจนแทบล้มลง แต่ในอ้อมแขนของเธอลูกน้อยขยับตัวเล็กน้อยแล้วมือเล็กๆกำเสื้อแม่ไว้แน่นมินมองดูมือคู่นั้นแล้วน้ำตาก็ไหลอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพราะความเสียใจแต่เพราะเธอรู้ว่าชีวิตของเธอยังมีความหมายเธอต้องเข้มแข็งเพื่อลูกเธอเริ่มคิดหาทางรอดเช้าขึ้นเธออาจจะเดินไปยังตลาดในตัวอำเภอที่ห่างออกไปสิบกิโลเมตรที่นั่นอาจมีใครสักคนใจดีพอให้เธอพักหรืออาจได้ทำงานแลกอาหารเธอไม่มีเงินติดตัวเลยแต่เธอไม่สนใจอีกแล้วสิ่งเดียวที่เธอมีคือความตั้งใจจะไม่ยอมให้ลูกต้องเติบโตในบ้านที่มีแต่การดูถูกและความทรมานมินเอนตัวพิงเสาศาลาหัวใจเต้นแรงแต่มั่นคงขึ้นเธอมองใบหน้าลูกที่หลับสนิทท่ามกลางเสียงฝน และความหนาวความเหนื่อยที่สะสมทำให้เปลือกตาเธอหนักอึ้งแต่เธอยังคงอุ้มลูกไว้ไม่ปล่อยกลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นน้ำนมยังลอยอวนอยู่รอบตัวมันคือกลิ่นของชีวิตที่แม้จะถูกทำร้ายแต่ยังคงมีลมหายใจ ในความมืดมิดของคืนฝนตกมีเพียงหญิงสาวคนหนึ่งกับทารกน้อยที่เดินหนีออกมาจากบ้านหลังที่เคยเรียกว่าบ้าน เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังเจ็บปวดเพียงใดไม่มีใครรู้ว่าความเข้มแข็งของแม่ที่อุ้มลูกกลางสายฝนนั้นเกิดจากหัวใจที่แตกสลายแต่ยังคงเต้นอยู่เพื่อคนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในอ้อมแขน แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านยอดไม้หลังฝนตกกลิ่นดินชื้นยังอบอวลในอากาศมินสะดุ้งตื่นจากการหลับแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นที่ศาลาริมทางแขนของเธอ เมื่อยจนแทบยกไม่ขึ้นเพราะอุ้มลูกแน่นทั้งคืนร่างกายอ่อนแรงแต่จิตใจกลับยังคงตื่นอยู่เสมอเสียงไก่ขันดังมาจากหมู่บ้านไม่ไกลเธอมองไปรอบตัวอย่างระมัดระวังกลัวว่าเดชจะตามมาแต่โชคดีที่ถนนยังว่างเปล่า ลูกน้อยในอ้อมแขนขยับตัวเบาๆแล้วร้องแผ่วๆด้วยความหิวมินรีบเปิดเสื้อให้นมทั้งน้ำตาที่เริ่มคลอขึ้นอีกครั้งมือเธอสั่นเพราะความหนาว และความอ่อนแรงจากการไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อคืนท้องเธอร้องด้วยความหิวแต่ในหัวกลับมีเพียงความคิดเดียวคือจะทำอย่างไรให้ลูกมีน้ำนมพอเธอกอดลูกแน่นแล้วพูดเบาๆอีกนิดนะลูกแม่จะหาที่อยู่ให้เราเมื่อแสงเริ่มสว่างขึ้นเธอเดินต่อไปตามถนนที่ทอดยาวผ่านทุ่งนาเส้นทางนี้ เธอไม่เคยเดินไกลถึงขนาดนี้มาก่อนแต่เท้าก็ยังก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆเพราะแรงใจจากเสียงร้องของลูกที่บอกว่าอย่าหยุดนะแม่เหงื่อเริ่มไหลทั้งที่อากาศเย็นเธอเดินผ่านทุ่งข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวเห็นแต่ฟางแห้งเต็มพื้นบางครั้งต้องหลบรถบรรทุกที่วิ่งผ่านอย่างรวดเร็วทำให้ฝุ่นปลิวเข้าหน้าแต่เธอก็ยังคงอุ้มลูกไว้แน่นไม่ปล่อย หลังจากเดินมาได้เกือบสองชั่วโมงมินก็เห็นบ้านหลังเล็กๆอยู่ริมถนนเป็นบ้านไม้เก่าที่มีควันลอยออกมาจากปล่องเธอลังเลว่าจะเข้าไปขอความช่วยเหลือดีไหมใจหนึ่งกลัวจะถูกไล่อีกใจก็รู้ว่าหากไม่หยุดพักลูกอาจไม่ไหวเธอตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้แล้วเอ่ยเสียงเบาสวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมคะเสียงฝีเท้าเดินออกมาจากในบ้านก่อนจะเปิดประตูเผยให้เห็นชายชราผมขาวคนหนึ่งในเสื้อกล้ามและกางเกงขาสั้นใบหน้าเขามีรอยย่นแต่แววตาอบอุ่นอ้าวหนูมากับลูกเหรอทำไมหน้าซีดขนาดนี้มินรีบก้มหน้าหนู ขอโทษค่ะหนูขอพักตรงนี้สักครู่ได้ไหมค่ะหนูเดินมาทั้งคืนชายชราพยักหน้าโดยไม่ลังเลได้สิเข้ามาในบ้านก่อนเดี๋ยวหนูเป็นลมไปทั้งแม่ทั้งลูกเขาพามินเข้ามาในบ้านมีกลิ่นข้าวต้มลอยออกมาจากครัวเขารีบตักใส่ชามแล้วยื่นให้เธอกินก่อนลูกแม่ต้องมีกำลังจะได้มีน้ำนมให้ลูกกินมินมองหน้าชายคนนั้นอย่างไม่แน่ใจว่าจะรับดีไหมแต่ความหิวและอ่อนล้าทำให้เธอตัดสินใจรับไว้เธอกินช้าๆทั้งน้ำตาไหลไม่หยุดความอุ่นจากข้าวต้มทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งชายชรานั่งมองอย่างเงียบๆไม่ถามอะไรจนเธอกินหมดจากนั้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนฉันชื่อลุงบัวอยู่คนเดียวมาหลายปีแล้วเห็นหนูกับลูกแบบนี้ก็รู้เลยว่ามีเรื่องหนักใจถ้าอยากเล่าฉันฟังได้มินเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจพูดออกมาน้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้งเธอเล่าทุกอย่างตั้งแต่วันที่แต่งงานกับเดชความยากลำบากที่เธออดทน เพื่อเขาการตั้งครรภ์โดยไม่มีเงินไปหาหมอและสุดท้ายคือคืนที่เธอต้องอุ้มลูกหนีออกมาจากบ้านกลางฝนเมื่อเล่าจบลุงบัวนั่งนิ่งอยู่นานก่อนถอนหายใจคนแบบนั้นไม่ควรเรียกว่าสามีเขาทิ้งลูกเมียได้ยังไงหนูเก่งมากที่ตัดสินใจออกมาถ้าอยู่ต่อคงเจ็บปวดยิ่งกว่ามินก้มหน้ากลั้นสะอื้นลุงบัวเอื้อมมือมาวางบนไหล่เธออยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ฉันมีห้องว่างหลังบ้านเล็กๆแต่พออาศัยได้ฉันอยู่คนเดียวมาตลอดมีคนอยู่ด้วยก็ดีเหมือนกันคำพูดนั้นทำให้หัวใจมินสั่นเธอไม่คิดว่าจะมีใครช่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหนูจะไม่รบกวนนานนะคะแค่ขอพักให้ลูกแข็งแรงก่อนลุงบัวหัวเราะเบาๆไม่เป็นไรหนูช่วยฉันดูสวนก็ยังดีฉันแก่แล้วขุดดินไม่ค่อยไหวมินยิ้มบางๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันเธอยกมือไหว้ลุงบัวด้วยความซาบซึ้งจากวันนั้นเธอกับลูกก็เริ่มมีชีวิตใหม่ในบ้านไม้หลังนั้นทุกเช้าเธอ จะช่วยลุงบัวรดน้ำต้นไม้ในสวนหลังบ้านมีผักหลากหลายชนิดปลูกเรียงกันเป็นแถวๆทั้งพริกมะเขือถั่วฝักยาวลุงบัวสอนเธอวิธีปลูก และเก็บผักอย่างใจเย็นส่วนตอนเย็นมินก็จะอุ้มลูกนั่งมองพระอาทิตย์ตกอยู่หน้าบ้านความสงบที่ไม่เคยสัมผัสมานานทำให้เธอเริ่มยิ้มได้มากขึ้นคืนหนึ่งขณะที่ลูกหลับอยู่ในเปลไม้มินนั่งเย็บผ้าข้างตะเกียงน้ำมันลุงบัวเดินเข้ามานั่งใกล้ๆรู้ไหมหนูตอนฉันหนุ่มๆก็เคยเห็นคนที่หนีออกจากบ้านแบบนี้ ผู้หญิงมักถูกตำหนิทั้งที่คนทำร้ายคือผู้ชายโลกมันไม่ยุติธรรมเท่าไหร่แต่แม่คนนี้ใจแกร่งนะฉันเห็นจากสายตามินเงยหน้าขึ้นน้ำตาซึมอีกครั้งหนูไม่อยากให้ลูกจำภาพแม่ที่ร้องไห้ทุกวันหนูอยากให้เขาโตมาในที่ที่มีแต่ความรักถึงจะจนแต่ขอให้มีความสุขลุงบัวพยักหน้านั่นแหละสิ่งที่แม่ควรทำเขายิ้มแล้วพูดต่อถ้าหนูอยู่ที่นี่ต่อฉันจะช่วยหาทางให้ขายผักในตลาดจะได้มีรายได้เลี้ยงลูกมินยกมือไหว้อีกครั้งด้วยความขอบคุณที่ไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดเวลาผ่านไปหลายเดือนบ้านไม้หลังนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กน้อยที่เริ่มคลานได้มินตั้งชื่อเขาว่านัทเธอปลูกผักขายของในตลาด และช่วยลุงบัวทำสวนทุกวันเธอเริ่มมีรายได้เล็กน้อยพอซื้อของใช้สำหรับลูกทุกครั้งที่เห็นลูกยิ้มหัวใจเธอจะพองโตความเหนื่อยหายไปทันทีลุงบัวมักจะพูดเสมอว่าชีวิตใหม่เริ่มจากศูนย์ได้เสมอขอแค่ไม่ยอมแพ้คำพูดนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจของมินเธอไม่เคยนึกโกรธชะตาชีวิตอีกต่อไปเธอมองมันเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอเข้มแข็งกว่าเดิม วันหนึ่งตอนบ่ายขณะเธอกำลังขายผักอยู่ในตลาดรถกระบะคันหนึ่งมาจอดไม่ไกลเสียงคุ้นหูดังขึ้นมิน หัวใจเธอเต้นแรงเธอหันไปเห็นเดชยืนอยู่เขาดูโทรม และมีรอยช้ำบนใบหน้าเขาเดินเข้ามาใกล้พร้อมพูดเสียงเบาฉันมาขอโทษฉันทำผิดไปฉันอยากให้เธอกลับบ้านมินยืนนิ่งสายตาเธอมองเขาอย่างเยือกเย็นบ้านเหรอบ้านที่คุณพาผู้หญิงคนอื่นเข้าไปนอนข้างลูกฉันน่ะเหรอเสียงของเธอสั่นแต่มั่นคงฉันไม่มีบ้านหลังนั้นอีกแล้วเดชฉันมีบ้านใหม่ที่มีความสุขมากกว่าที่คุณให้ได้เดชก้มหน้าไม่พูดอะไรอีกก่อนจะหันหลังเดินจากไปมินมองตามอย่างสงบ ไม่มีความแค้นเหลืออยู่ในใจมีแต่ความโล่งเบาเหมือนปลดพันธนาการที่เคยรัดแน่นมานาน เธอเดินกลับไปหาลูกที่ลุงบัวอุ้มอยู่ใต้ร่มไม้เห็นรอยยิ้มของชายชรา และเสียงหัวเราะของลูกน้อยเธอรู้ทันทีว่านี่คือที่ที่เธอควรอยู่ หลังจากนั้นชีวิตของมินค่อยๆดีขึ้นเธอเริ่มเปิดร้านขายผักเล็กๆหน้าบ้านมีลูกค้าประจำมากขึ้นเพราะผักที่เธอปลูกสด และสะอาดเธอใช้รายได้ส่งลูกเข้าเรียนอนุบาลในหมู่บ้านลูกน้อยโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และเสียงหัวเราะทุกครั้งที่นัทเรียกแม่ด้วยรอยยิ้มเธอรู้ว่าการตัดสินใจหนีวันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตในคืนหนึ่งมินนั่งอยู่หน้าบ้านมองดวงดาวบนท้องฟ้าลุงบัวนั่งอยู่ข้างๆถือถ้วยชาร้อนในมือเขาพูดขึ้นเบาๆเห็นไหมหนูตอนนั้นถ้าไม่กล้าออกมาป่านนี้ชีวิตคงยังอยู่ในความมืดทุกคนมีสิทธิ์เริ่มใหม่ได้มินพยักหน้าหนูเข้าใจแล้วลุงว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ใครให้แต่อยู่ที่เราสร้างมันได้ด้วยตัวเองเสียงลูกหัวเราะอยู่ในบ้านแสงไฟอุ่นๆจากตะเกียงสะท้อนใบหน้าเธอที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มไม่มีน้ำตาไม่มีความกลัวมีเพียงความสงบของผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านพายุร้ายที่สุดในชีวิตมาได้เพราะความเป็นแม่ที่ไม่เคยยอมแพ้เธอเงยหน้ามองฟ้าอีกครั้งแล้วอุ้มลูกแนบอกกลิ่นตัวของลูกทำให้เธอรู้ว่าทุกอย่างที่เธอทนมาไม่สูญเปล่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่คำพูดหวานจากชายคนใดแต่คือการอุ้มลูกไว้ในอ้อมแขนแม้ในวันที่ไม่มีใครเหลียวแล